อย่าเลือดอยู่ไหนวะ อยู่นี่
สิบวิครับ
ตรงกลางโฟกัสหน่อยนะรอบนี้เขาดับโยเกะนะ
เฮ้ยอันมาล่างวะ
กลางเยอะมากล่างมีสองสามตัว
ยืมเติมก่อนก็ได้นะ
โอ้ยเชี่ย
โอ้ยไม่ทัน
สวยสวยสวยดับยก
ไปมากลางได้ไปนะ
ด้านในอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้าเหี้ยโดนไฟ
ไอ้เหี้ยแรงจัดไอ้สัตว์เลย
วางนะ
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเอามิ่งมิ่งเอาเราสาวไป เล่นล่างเขาน่าจะ
ไม่ขอไฟลง
บนเล่นล่างระวัง
โอเค
เดี๋ยวจีนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาหลังตัวหนึ่งโอเค
จับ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 ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
โอ้โห
บนพี่
เลือดมันใหญ่เลยพี่
ไปลง
ล่างล่างผมตายนะพี่
บอลบอลเอาไอเทมบน
อย่าลุมอย่า
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ไอเทมอยู่แก้วมันเอาไอเทมอยู่แก้วมัน
เอ้ยอย่างจริงกลางนะเบียร์ตัดหน่อย
เฮ้ยพี่ยู
เสาครับเหลือ W เหลือแค่ W
กันเราว่ากันทุบกัน
ถอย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 อุ้ยกาเลม
ทีนึงโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยตีเสาอยู่ไหน
เดี๋ยวหนูเล่นเองพี่หนุนไปพี่หนุน
บนพี่บน
อยู่อันหนึ่งครับ
โอเค
อันหนึ่งไม่ได้
บนเราอีกอันหนึ่ง
น่าจะอยู่
ข้างบนข้างบนเราเราตกตกตกเสาเอ้ยตกเรา
พี่ขอไปก่อนมัน
มันเล่นลึกมันเล่นลึกมันเล่นลึก
เฮ้ยมันเอายาออกล่าง ยาออกล่าง
ล่างล่างพี่หนุนพี่หนุน
ล่างล่างกันหน่อยล่างล่างล่าง
อีโดยได้หรอกเสาข้างบนนะ
เสาเสา drop แล้วตอนนี้
เอ้ยใครเอาเลือดออกไปอ่ะ
โอ้อีไม่โดน
เสาอยู่กลางอันนึงครับอยู่กลางเราอันนึงอาเต้เหลาอยู่
กลางเต้อะ
ไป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 เอาเข้ามาเล่นในนะ
ล่างล่างผมตายนะพี่ไอเอฟเกมเข้าไปด้านในนะ
ตีเสาอยู่ตรงกลางบ้านเราตีเสาอยู่กลางบ้านเรา
ไปเอาไม่ทัน
หลังแก้วอ่ะเห็นปะ
ได้ได้มาแล้วพี่ได้มาแล้ว
เดยเดยเดยเอาไปเดย
เรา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 เสาอยู่บ้านบ้านเราอันนึงนะเก็บเก็บไปเล่นได้
ช่วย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 ไอ้
พี่ยูพี่ยูถอยพี่
ไอ้ถูกเข้าไอ้ถูกเข้าในถูกเข้าบ้านเลย
อย่าอย่า
W ได้ W เลย W เลย
มือของนะ
มันยกนะ แต่แต่แต่เขาเอาเอาทุบออกบน
มานาเขาหมดแล้วมานาเขาหมดแล้วสวย เสาเสาอยู่ล่างสองอันเลยครับตอนนี้
โอเคไม่ไม่ปล่อยมันตีปล่อยมันตี เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ป้อมป้อมยังไม่ตีนี่ว่ะเคลียร์เคลียร์โอ้โหที่ผ่าน
ตีไปแล้ว
ทำไมไม่ช่วยตี ป้อมมันตีไม่ได้ป้อม
กลางกลางโดนนะกลางโดนหูคนแรง
ไอ้ส่วนโอเค
มันเข้ากลางพี่มันเข้ากลางแล้ว
กลางเข้ามาแต่ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้หมดแล้ว
อันนี้ตกนะ
โอ้โหที่หาย
ตัวหนึ่งโอเคล่างมา
ล่าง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 
เออนึกว่า
เอ้ยพี่ วิก
กดลงยิงไม่
จับหน่อยพี่จับหน่อย
อีโดยได้เหล่าเสานะ
บอลยิงแก้วกลาง
เล่นกับผมอยู่นะ
บอลยิงแก้วกลางบอล
เหลือคิวเขามีอีนะเขามีอีนะระวังนะ
สวยสวย
ไม่ตายว่ะ
ตายอ่ะ
ได้ก็ดี
ไม่ตายอ่ะอาเลม damage เบาเหรอ
จับแล้วพี่จับแล้วของถึกของถึกของถึกเกียเลย
กลางเข้า
ใจเย็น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 ได้อยู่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 
ระวังนะครับกลางมาหนึ่งครับ
เออเออ
เฮ้ยหลุดไปตัวนึง
ล่างมาหนึ่งล่างมาสองล่างสาม
บนเข้านะบนเข้านะ
ล่างเยอะ
จัดบนก็เข้าล่างก็เข้าครับ
โอ้โหเชี่ยโดนเตะทีเดียวตายเลย
สวยสวย
ยกนะดับยกนะดับยก
อยู่หลอกบน
โอเค
โดนดอกโดนดอก
หลังบ้านเราโดนครับ หลังบ้านเราโดน หลังบ้านเราโดนขโมยของครับเจ้าสาวออกล่างครับ
บนบนล่างล่างล่างเลือดเสา
ไม่มีใครกันได้ไหมไม่มีใครกันได้ ยิง
ข้างบนมา
บนบนเข้าบนเข้าพี่
ไม่ตายวะเดียวอนาจะตายแล้วอ่ะ
บนเข้านะบนเข้านะ
เฮ้ย
บนมากลางมาครับ
โอ้โหกูโดน
เปลี่ยนเปลี่ยนมีอะไรให้ผมเปลี่ยนไหมเนี่ยเอากันนี้ไปถือเอากันนี้ไปถือจะตายแล้ว
ยาคนนะไอยาเสา
ยกยกให้ยกให้ยกให้
เยี่ยมมาพี่เยี่ยมเกิดอะไรพี่
เราเก็บผลมาบ้านก่อน
ได้ไหมพี่
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยพี่กึกกึกถอยมากึกกึก
ยาเสาไม่มีใช่ไหมของเราอ่ะ
บ้านหน่อย
จับมันจับมัน
ไม่ติดขี้เลย
อีไปสามรอบพี่
เสา
ยิงทิ้งแม่ง
โอเคเพื่อนเราได้
ยาเสาไม่มีนะบ้านโอเค
เปิดแล้วเปิดแล้วมามาบนเลย
ถือยาเสาถือยาเสา
โดนดับยก
สวยพี่
ขอดู
ไม่มีมานาว่ะ
มา
ล่างล่าง
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยมา
เล่นกับมันก่อนนะ
W เลยไม่มาบอลบอลเข้าได้
อันนามีมานานะระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่างจริงเข้ากลางอย่างจริงเข้ากลาง
มา
รอเก็บตูดพี่นะ
พิวพิวออกไปอีกพี่
ยังไม่โดนว่ะ
โดนดูพิวออก
มีมานาเยอะด้วยนี่
เราเล่นตอนนั้นพี่ทุบโอ้เดี๋ยวคนนี้พี่
คิวช็อตคิวช็อตเล่นตีตรงกลางพี่
บนมาครับบนมา
บนไม่มานะไม่มานะ
ต้องดูอยู่บ่อย
ไอตัวสองมีมานาลาเต้มีมานา
ระวังนะ
ล่างนะระวังล่าง
ยกนะระวังนะ
เกมเกมเกม
กลางเข้าไปสองตัว
ล่างล่างโดนยกล่างโดนยกพี่
ครับสาม
ปวดกลาง
กลางเข้าสามกลางเข้าสอง
เยอะมากสาม
ล่างล่างออกออก
ดูดูออกล่างพี่ดูออกล่าง
ผลกลาง
มีใครกันได้ไหม
บนบ้านเลยพี่
โอ้ยของของล่างมาเยอะ
อย่างจริงอย่างจริงอย่างจริงพี่
ผมมีโล่
มาเยอะมาเยอะ
กันทุบอยู่
ตัดตัดตัด
โอ้โหไอ้เหี้ยข้างล่างเยอะจัง
ยังไม่โดนวะ
กลางอยู่ปวนกลางอยู่ปวนกลางอยู่เตะอยู่เนี่ยเตะอยู่เนี่ย
พี่ยูบีบออกไปเล่นข้างนอกอีกนิดนึงพี่
โอ้โหได้อีไหมไอ้กึกกึกอะไร
เราเสาเราเสาได้ไหม
ข้างบน
ได้ได้พี่ได้
รอเซต
เอ้ยเราเรายาเหล่ายายายาเสายาเสา
ข้างบนดาบยกนะครับ
สวยเดี๋ยว
ดาบยก
เข้าได้นะ
ข้างบนมาสองครับ มีโอเวอร์มาตามหลัง
โอ้โหไอ้เฮียกูกดคิวไม่ติดไอ้เฮีย
ล่างเข้านะล่าง
มาหนึ่งข้างล่างก็มาข้างบนก็มา
โดนอะไรวะน่ะ
เฮ้ยตัดบนก่อนพี่ ยิงยิงยิงสวย
เขาเหล่าปีอยู่ครับเขาเหล่าปีหลังเสาอยู่อยู่
หลังเสาหลังเสาหลังเสา
โอ้ผมโดนยกเรียบร้อย
โอ้อย่างจริงยิงไอ้อีอย่างจริง
ไอ้เหี้ย
ไปไล่ตรงโน้นเนี่ยตรงนี้เข้า
อีหยัง